แต่วันนั้นมันมีสะกิดคำว่าเอ๊ะทำไมฆราวาสคนนี้ปั้นโสดาบันขึ้นมาได้เร็วจังเงี้ย คนที่รายที่สองรายที่สามรายที่สี่อะไรเงี้ยนะ
อืม
ผมเลยเริ่มเข้าไปฟังไงฮะอาจารย์
อืม
ก็ฟังเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเองแหละ พอฟังปุ๊บก็ตัดสินใจที่อาจารย์ให้โทรหาเจ็ดโมงอ่ะ
อืมอืม
ค่ะ อืมพอฟังปุ๊บเฮ้ยมันใช่มันใช่เว้ยอย่างเงี้ย get ขึ้น get ขึ้น get ขึ้น แล้วพอผมทำตามที่อาจารย์แนะนำผมกลับรู้สึกเฮ้ยมันใช่อีกเพราะทุกทีผมเครียดเครียดแล้วผมนั่งแต่ละทีผมไม่อยากนั่ง นั่งเล่นๆหรืออะไรตามทีแล้วนะผมเครียดเนี่ยอาจารย์บอกไม่ใช่นะต้องคุณต้องเป็นผู้สังเกตการณ์ดีที่สุดอะไร ผมก็เลยจับประเด็นว่าแล้วผมเข้าไปฟัง คือพวกนี้มันมัน มันโอเคอาจารย์ผมไม่รู้จะพูดไงเนาะ
อืมอืม
เออมันโอเคอ่ะพอเขาเข้าใจเราเก็ตเรารู้เส้นทางแล้วเรารู้ว่าการสังเกตการเป็นยังไงไม่เอาตัวตนเข้าไปทำยังไงพระอาจารย์บอกไอ้ตัวที่ทำลายส่วนมากเพราะไอ้คำว่าปฏิบัติเนี่ยผมก็ทิ้งเลยนะ
อืมถูก
ผมใช้คำว่าสังเกตการเว้ยอย่างเงี้ย
เออเออเออ
พระอาจารย์แนะนำผมว่าไอ้คำว่าปฏิบัติเนี่ยมันจะต้องมีการกระทำอะไรสักอย่างในแรกคนก็ ยุ่งไปหมดให้สังเกตการอย่างเดียวก็สังเกตเลยแล้วอย่าเข้าไปแทรกแซงมันอย่าทำตัวเป็นผู้จัดการแล้วผมก็เข้ามาใช้หมดเลยนะเท่าที่อ่านอ่านมาแล้วเอาของอาจารย์เป็นตัวหลักเลยช่วงนี้
อืม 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 อืมอืม อืมอืม
ผมก็เบามาเบามาแค่สองวันสามวัน
อืม
เออผมว่าผมเมื่อเช้าเนี่ยผมถึงว่าโอ้ยเกิดอะไรขึ้น <laughs> ผมเลยว่ามันจะเร็วขนาดนี้เชียวเหรอผมมีความรู้สึกงั้นไงอาจารย์
เออก็อย่าง
แต่ผมก็ไม่กล้าส่งไม่กล้าส่งสภาวะอาจารย์นะเพราะว่าผมก็รู้อาจารย์ทำงาน
คือตอนนี้ตอนนี้ผมก็พยายามดูอยู่ไงว่าเออใครไปถึงไหนแล้วดูจะได้เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
นะ เนาะ
คือผมอาจจะต้อง เขาเรียกว่าใครเนี่ยใครปฏิบัติแล้วเนี่ยก็เรียกว่ามีการพัฒนาอย่างรวดเร็วอะผมต้องเอารีบขึ้นทำเนียบขึ้น เอ่อขึ้นเอ่อขึ้น YouTube ผมอ่ะเพื่ออะไรรู้ป่ะเพื่อจะไปเพื่อจะกระตุ้นไอ้คนที่ว่าอะไรนะเพื่อจะกระตุ้นให้เกิดกำลังใจกับคนที่ยังช้าอยู่อย่างเงี้ย
โอ้โห เออ ใช่
ให้รีบให้รีบทำ
ผมผมเข้าใจ ผมผมเข้าใจว่าอาจารย์เนี่ยกำลังตอบแทนคุณของศาสนา
ถูกถูก
ที่ทำให้ที่เออเหมือนกับที่เหมือนกับบอกเสียงของพระธรรมในเส้นทางที่ถูกต้อง
อืม
เพราะว่ามันมีหลายหลายคนที่พูดพูดออกมาแล้วทำให้คนสับสนคนวุ่นวายคนเป๋ออกนอกทางอ่ะ
อืมอืม
แล้วอาจารย์พยายามตบเข้าสู่เส้นทางแล้วก็ให้เห็นว่ามันมีคนที่สามารถเมื่อเข้าใจแล้วมันเป็นไปได้อย่างนี้อาจารย์เราถึงเอาตัวตนของพวกนี้ถึงแม้ไม่ออกชื่ออะไรนะแต่มีการสัมภาษณ์ขึ้นมาอย่างเงี้ย
อืม
ผมก็เลยเข้าใจเลยว่าโอ้อาจารย์ตอบแทนคุณ
ใช่
หรือยังไงผมก็ว่าอืมผมว่าอาจารย์ตอบเหมือนกับที่เป็นกระบอกเสียงพระธรรมของอาจารย์กำพลทองบุตรนุ่มอ่ะ
ใช่ อืมอืม
เออนั่นเป็นคำพูดของทางส่วนทางนู้นนะที่เขาบอกเขาตอบแทนคุณโดยเป็นกระบอกเสียงพระธรรมของอาจารย์เนี่ยคล้ายว่าสะกิดเพื่อให้ทุกคนเข้ามาสู่เส้นทางที่ถูกต้องไล่เห็นว่าสิ่งที่ท่านสอนน่ะหมายถึงตัวอาจารย์สมหวังเองอ่ะมันมีคน
อืม
ได้รับความสำเร็จแล้ว กี่คนกี่คนอาจารย์ถึงเอาขึ้นมาเป็นคนที่หนึ่งคนที่สอง ใช่ไหมนี่ไม่ใช่ว่าอาจารย์หวังชื่อเสียงอะไรหรอกผมคิดอย่างนี้นะ
ใช่ใช่ เอาไม่หรอกผมไม่ได้หวังหรอก
ไม่ได้เรียกร้องอะไรด้วยเออ
ไม่ผมผมทำอ่ะผมเออเออผมทำอ่ะผมได้อะไรผมต้องมาเหนื่อยตีตีหนึ่งต้องมาตื่นตีหนึ่งตีสองทำคลิปเนี่ย
เป็นวิทยาทาน อืม ใช่ไหม
นะแล้วเงินเงินเงินอะไรคือผมไม่ได้ได้ได้ไม่มีรายได้เลยเลยนะไอ้เรื่องเกี่ยวกับตรงเนี้ยมีแต่เสียตังค์ด้วย
ใช่เหนื่อยก็เหนื่อย แล้วบางที เวลา อ่า ใช่อาจารย์เสียตังค์ด้วยเพราะว่าอะไรเพราะอาจารย์ก็ไม่ได้ให้ให้ไม่เขาเรียกอะไรว่ามันเป็นช่องยูทูบเบอร์อาจารย์ก็ไม่ได้ทำแบบว่ามีโฆษณาเข้ามาแทรกอะไรเงี้ยแต่สักพักก็จะมีโฆษณาแอบแทรกนะอาจารย์ระวัง
เออ ไม่มี คือผมผมตอนเนี้ยยังไม่ได้ลักษณะไปสมัครแบบเอาแบบมีรายได้รายได้เลยนะไม่ได้ทำเลยนะ เพราะเออ
เออผมก็เห็นอาจารย์ไม่ได้ทำมันถึงไม่มีโฆษณา
ไม่ได้ทำไม่ได้ทำไงไม่มีโฆษณามีมีไหม ดูแล้วมีโฆษณาเลยไหม
ไม่มีฮะ ตอนนี้ตอนนี้ยังไม่มีขึ้นอะไรสักอย่างเลย แล้วก็
อ๋อก็ก็ก็คือผมไม่ยังไม่ไม่สมัครไอ้ Google AdSense อะไรที่ว่า จะมีรายได้ไงผมไม่ไม่ทำไงยังไม่ทำ
อ่าผมเลยรู้ว่าอาจารย์แล้วผมเห็นเวลาอาจารย์ เนี่ยแบบอาจารย์สัมภาษณ์คนอื่นๆเนี่ยผมว่าพ่อผมเวลาเหมือนคนที่พยายามจะสอนให้เขาเข้าใจเส้นทางมันเหนื่อยเหมือนกันนะ
โอ้ยผมมาคอแห้งเลยเมื่อวานคุยไปชั่วโมงกว่า
อาจารย์นึกภาพออกไหม ครับ
เพราะอยากจะรีบรีบพัก
โอ้ยอย่างนั้นผม
คืออยากจะรีบกระชากมือคนลงเรือตอนเนี้ย <laughs> เหมือนเหมือนกับ
โอ้ยผมผมเต็มใจเลยฮะผมเต็มใจลงเรือเลยเพราะผมก็ต้องการอย่างน้อยๆให้มันติดปลายนวมคำว่าติดปลายนวมเนี่ยหมายถึงปิดอบายให้ได้ก็คือโซดานั่นแหละ
อ่า
ผมก็ไม่ได้อะไรมากว่าถ้ามันพ้นไปได้ถึงที่ที่อื่นถึงจุดที่สองที่สามอะไรนั่นก็ถือว่าเป็นกำไร
ใช่
แค่นี้ก็โหมันไม่มีโอกาสเลยนะเนี่ยที่จะมาสู่เส้นทางที่ถูก
อืม อืม
มัน แล้วก็เส้นทางที่ถูกและเร็วและสั้น และอายุขนาดนี้เนี่ยผมมาคิดดูแล้วโอ้โหตายแล้วเราต้อง ขยันสังเกตการณ์เยอะๆนะตอนนี้
อืมอืม
<laughs> ผมคิดนี้เลยนะ
อืมอืม
เออผมคิดเลยนะว่าผมเพราะว่าผม เอ่อหกสิบแปดเนาะ
อืม
ผมก็โอ้โหต้องรีบสังเกตการณ์แล้วต้องรีบ รีบแล้วทำเท่าที่อาจารย์แนะนำนั่นแหละ
ถ้าถ้ามีถ้ามีมีโอกาสเนาะก็พยายามดึงคู่ครองไปด้วยกันนะไหนๆก็ทำบุญมาด้วยกันเนาะดึงดึงไปด้วยกันนะคู่ครองของเราเนี่ย
ครับตอนนี้แกฟังละแกฟังแล้วแกเข้าใจละ
อืม
บางทีแกสอนผมอีกด้วยนะ
<laughs> โอ้ย
แกแนะนำว่าเออน่าจะเป็นอย่างนั้นนะเนี่ยแกว่า
เหรอ เหรอ
ครับ อ่า
ตอนนี้ตอนนี้คุณตอนนี้คุณแซงแล้ว
แกฟังอยู่ครับ โอ้โห
เหรอตอนนี้คุณแซงแล้ว
แหมขอบคุณอาจารย์มากเลยให้กำลังใจดีมากเลย
ไม่ได้ให้กำลังใจ
โอ้โหขนผมลุกเลย
ของของคือไม่ได้กำลังใจของยังไงก็ต้องเป็นอย่างนั้นน่ะของจริงมันเป็นอย่างนี้ผมผมไม่ได้นี่นะผมไม่ได้มา
ครับ
มาขยันขยอหรือว่ามาชื่นชมโดยไม่มีเหตุไม่มีอะไร เพราะจากที่ผมฟังที่คุณเป็นเนี่ยมันมันก็
อ่า
มันก็เป็นสิ่งที่ผมสอนไง
ใช่ใช่อาจารย์มันเบาโล่งสบายแล้วมันถึงอุทานแล้วเองนะเฮ้ยภาวะนิพพานเป็นอย่างนี้เลย
อืม อืม
แล้วมีความรู้สึกในนั้นเลยว่ามันไม่ได้ยากอย่างที่เราเข้าใจเลยอะ
ไม่ครับ
แล้วผมก็เลยรีบว่าเฮ้ยมึงคิดมากเอาเอ้ยเรามึงอะไรผมขอโทษนะฮะใช้ภาษาแบบว่าเฮ้ยปรุงแต่งไปแล้วเนี่ยรีบลุก
อืม
<laughs> ก็กำลังนั่งดูเพลินๆเออผมผมว่าสภาวะที่ที่ล่าสุดเนี่ยเป็นอย่างนี้ครับ
อืมอืม อืมอืม คือบางคือเป็นคือคือเอ่ออรหันต์ประเภทที่เป็นปัญญาเนี่ยมันเวลาสอนคนนะมันจะมันจะสอนคนพาคนเข้าหนทางพ้นทุกข์ได้ ส่วนคนที่มาทางทางทางด้าน ด้านสมาธิอ่ะสมาธิ คือสมาธิเนี่ยมันเป็นหนทางยาก เวลาจะพาใครมามันพายากเพราะคุณต้องสมาธิเหมือนเหมือนเหมือนต้นต้นตำรับอ่ะ มันก็เลยยากเออยากเพราะว่าคุณจะต้องไปบำเพ็ญเพียร
มันใช่ใช่
นั่งนานๆหลายชั่วโมงนะ นั่งให้จิตดับจิตอะไรเงี้ยให้มันแบบว่างไปเลยอะไรเงี้ยคือมันค่อนข้างทรมานอ่ะ
ครับ
เพราะบางคนฟุ้งซ่านใช่ไหมมันไม่ไหวเอาไม่ไหว
อ่า
อย่างเงี้ย
ครับครับ ดีครับอาจารย์โอ้โหขอบพระคุณอย่างสูง
อืมอืม
ไม่รู้จะพูดอะไร
มันไม่มีอะไรไม่มีคำพูดหรอกพอถึงตรงเนี้ยไม่มีคำพูดหรอกมันจะเป็นภาวะว่างๆไม่อยากจะพูด มันไม่มีคำพูด
ใช่ใช่อาจารย์พูดว่าว่างๆเลยผมยืนเฉยๆเนี่ยผมก็มีความรู้สึกว่าเขาว่างๆไม่มีอะไรแล้วมันไม่คิดที่จะพูดอะไรด้วยเราต้องพยายามกระตุ้นมันให้มันคิดออกมาที่จะพูด
อืมไม่มีอะไร เออไม่ไม่ต้องไม่ต้องมันไม่ต้องพูด คือคือคือตอนตอนเนี้ยคุณมันอย่าอย่าไปใช้ความคิดแล้วนะมันมันใช้ระบบใหม่แล้วนะ
อ่า
อย่าไปผ่านความคิดอ่ะ
ครับ
คือตอนนี้คุณใช้ธาตุรู้เป็นแล้วไงใช้ธาตุรู้ไปเลย พูดอะไรโดยไม่ต้องคิดอ่ะนะพูดเลยมันรู้อะไรก็พูดไปเลยเงี้ย มันมันเหมือนตากระทบรูปเงี้ยแต่มันพูดเนี่ยเป็นเรื่องของพูดไง
อ่า ครับ
คือมันทำโดยอัตโนมัติอ่ะเวลามันถึงตรงเนี้ยมันจะอัตโนมัติมันเอง นะ
ครับครับครับ
เออก็ยินดีด้วยนะก็คนที่สิบเอ็ด ของคุณอยู่จังหวัดอะไรนะจังหวัดกรุงเทพป่ะ
ผมอยู่เชียงใหม่ครับ อ๋อแต่ตอนนี้ผมมา
อ๋อเหรอ เชียง
พอดีพอดีลูกเป็นหมอ
เหรอ
ลูกเข้ามาประจำประจำรับรับราชการอยู่แพร่บังเอิญมีลูกเล็กผมเลยต้องมาเลี้ยงหลานอยู่แพร่แต่พื้นเพเชียงใหม่ครับ
อ๋อ เหรอ
จะ
คุณตามจริงตามจริงคุณก็ไม่รู้คุณรู้จักผมไม่กี่สิบวันเองเนี่ยคุณได้ขนาดนี้มันไม่ไม่ธรรมดานะ
จะชะลอ เออผมเจออาจารย์ได้ประมาณสองอาทิตย์เองไม่ไม่ถึงอาทิตย์ที่แล้วนี่ยังปลายปลายอาทิตย์อ่ะ
บุญแสดงว่าต้องมีบุญเก่าอยู่นะ เออเออ ก็คุณคุณคิดดูมันเป็นไปได้ไงอยู่ๆโอ้โหจากคนธรรมดาไปโสดาปัตติมรรคเนี่ย มันจะเป็นไปได้ไงมันมันอัศจรรย์ไหมล่ะ
จะจำอาจารย์
อัศจรรย์ไหม
ถ้าจับใจความแล้วก็ยอมนะต้องยอมนะ
เออใช่
ถ้าไม่ยอมถ้าดื้อนะหาเหตุหาผลต่อต่อกรด้วยนะขัดแย้งนะไม่ได้เรื่องละ
เออ เออ ไม่ได้ไม่ได้นี่คุณตามผมไงตามไง
อืม เออผม
ขอให้เริ่มคุณเริ่มเล่าไอ้ไอ้ไอ้สิ่งที่คุณเจอวันแรกวันวันเนี้ยช่วยเล่าประวัติโดยเอ่อเล่าไอ้ข้อมูลน่ะโดยย่อๆให้ผมฟังอีกทีหนึ่งเนาะ จุดประสงค์เนี่ยผมอยากให้เป็นกำลังใจคนอื่นด้วย เพราะว่าคุณเนี่ยคุณก็รู้อยู่นะว่าคุณมาแค่สิบกว่าวันเนี่ยคุณได้จะเรียกว่า ช่วยในการที่ว่าอะไรนะสื่อสารให้กับคนที่ยังลังเลใจในวิธีของผมเนี่ยนะ
ครับ
นะเพราะว่าคุณก็เป็นแบบใหม่ใหม่มากอ่ะพูดง่ายๆใหม่มาก อยากให้ช่วยคุณช่วยช่วยที่เอ่อช่วยอะไรว่าอธิบายและเชิญชวนหน่อยว่าเออทางเนี้ยหนทางเนี้ยเป็นหนทางที่ดีจริงอะไรเงี้ยนะอ่ะช่วยอธิบายตั้งแต่วันแรกเลยที่เจอเจอกันเนี่ยยังไง
ครับ อ๋อครับ คือปกติผมเป็นคนชอบการปฏิบัติแบบแนวดูจิต คราวนี้การแนวดูจิตนี้เป็นการปฏิบัติที่ผมเนี่ย
อืม
เป็นคนที่อ่านและก็ตัดสินเอาในข้อความนะด้วยด้วยความคิดนึกคิดของตัวเอง โดยการไปเพ่งไปจ้องดูความนึกคิดที่มันเกิดขึ้นมา แล้วยังก็คิดว่ามันถูกพอมันเกิดขึ้นมาปุ๊บพอเราไปเพ่งไปจ้องเดี๋ยวมันก็หายดับไป เราก็คิดว่าเราก็จับได้แล้วว่าเออความนึกคิดเกิดแล้ว
อืม
ดับไปแล้วแต่ไม่เคยสนใจว่ามันมีอีกตัวหนึ่งที่ไปเห็น เห็นในความนึกคิดที่มันเกิดนะ
อืม
ซึ่งภาษาของอาจารย์สมหวังใช้คำว่าธาตุรู้ ไม่เคยสนใจตัวนี้เลย ซึ่งมันเป็นตัวอยู่อยู่ อยู่เบื้องหลังการรู้ทั้งหลายอะ แล้วก็มันพอมาเจอคลิปของอาจารย์สมหวังเนี่ยท่านก็จะสอนให้เห็นว่าไอ้ตัวสิ่งเหล่านั้นน่ะ มันเป็นสิ่งที่เกิดเกิดดับดับให้สังเกตดู แล้วให้สังเกตดูว่าไอ้ตัวธาตุรู้เนี่ยพอมันไปรู้ปุ๊บไอ้พวกนั้นมันดับแล้วแต่ไอ้ตัวรู้ตรงเนี้ยมันก็ไม่ดับตาม พอมันไม่ดับตามปุ๊บมันเหมือนมันคงที่อยู่ตลอดซึ่งมันก็อาจจะเป็นสภาวะที่เราเรียกว่าธาตุรู้คงที่
อืม
หรือหรือใจคงที่อะไรก็แล้วแต่แล้วแต่ภาษาเพราะว่าบางครั้งภาษามันก็ทาให้สับสน ตอนนี้กับผมพอลงลงมือทำเนี่ยฮะ ผมก็มาจับดูว่าเอ๊ะ ตามที่อาจารย์แนะนำว่าอย่าใช้คำว่าปฏิบัติเพราะเราจะเริ่มมีความรู้สึกว่า เอาตัวตนเข้าไปปฏิบัติเอาต้องมีการกระทำอะไรบางอย่างถึงจะเรียกว่าปฏิบัติ ก็เลยใช้คำว่าเบาๆลงไปสักนิดหนึ่งใช้คำว่าสังเกตการดีกว่าและไม่เข้าไปยุ่งไม่เข้าไปแทรกแซง ผมก็เริ่มสังเกตว่าเอ๊ะสภาวะของการสังเกตการเนี่ย มันจะไปสังเกตการมันก็จะเห็นเสียงกระทบหูเสียงนั้นก็ดับไป แต่ไอ้ผู้สังเกตการมันก็ยังอยู่มันไม่ดับตาม กลิ่นมันเข้าจมูกปุ๊บได้กลิ่นปุ๊บก็มีความรู้สึกว่ากลิ่นนั้นก็หมดไป เป็นตอนตอนเป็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 นช่วงๆแต่ว่าไอ้ผู้สังเกตการก็ไม่ได้ดับตามสิ่งเหล่านั้นก็ยังเห็นอยู่ ก็เลยเริ่มเข้าใจว่าแท้ที่จริงแล้วธาตุรู้หรือที่พอใช้ตอนนี้ว่ามันสังเกตการอยู่นะ มันต้องจับตัวนี้ซึ่งอาจารย์สมหวังก็แนะนำว่าให้จับตัวนี้ให้ได้ให้เป็นหลักก่อน ซึ่งกระผมก็ทำตามตรงนี้มีความรู้สึกว่าหลังจากทำได้ไม่นานการประพฤติปฏิบัติเหมือนมันมันลุกหน้า บางวันอย่างเช่นสภาวะเมื่อ วันที่ยี่สิบนี้ ขณะที่นั่งจับอาการเหล่านี้อยู่สังเกตการอยู่โดยไม่เข้าไปแทรกไปแซงมัน เกิดมีความ เข้าไปเจอสภาวะหนึ่งซึ่งมันมันคล้ายๆว่ามัน ว่างสงบโล่งสบายสบาย จิตก็อุทานด้วยตัวของมันเองว่าเอ๊ะนี่หรือภาวะนิพพาน ก็เลยแจ้งรายงานให้ว่า ผมปฏิบัติแนวเนี้ยผมมีความรู้สึกว่ามันถูกต้อง มีความรู้สึกว่ามันใช่ สำหรับกับผมเพราะว่ากับผมก็ทำการประพฤติปฏิบัติมานานแล้วแต่รู้สึกว่ามันไม่รุดหน้าไม่ก้าวหน้า พอมาทำของอาจารย์สมหวังเนี่ยก็เลยมีความรู้สึกว่า มันก้าวหน้ารุดหน้าหลังจากที่เจอคลิปอาจารย์สมหวังได้ไม่ถึงสิบวัน มีความรู้สึกว่า รู้สึกว่ามันอุทานด้วยตัวมันเองว่านี่หรือภาวะนิพพานไม่ได้ยากอย่างที่ทุกคนเข้าใจ อันนี้ก็เป็นการแชร์ประสบการณ์เล็กๆซึ่งจะ อาจจะเป็นประโยชน์แก่พี่น้องที่สนใจที่จะข้ามภพข้ามชาติ ถ้ายังไง สนใจมากๆหรือยังไงติดก็ไม่ไม่ควรจะอายนะครับควรจะส่งสภาวะกับอาจารย์สมหวังบ้าง ให้ท่าน วิเคราะห์ดูว่าเราติด เราคาอยู่ตรงไหน อย่าตีความเอาเองนะครับเพราะว่าการตีความของเราเนี่ย บางครั้ง มันตีความตามใจกิเลสของเราเราว่าเราถูกละคนอื่นเราจะว่าไงก็ช่างเหมือนกับที่สมัยหนึ่งหลวงตาบัวท่านเคยบอกว่า ท่านติดอยู่ใน สมาธิที่หลวงปู่มั่นไปสะกิดท่านออกท่านยังเถียงหลวงปู่มั่นว่า ท่านสบายขนาดนี้แล้วมันทำไมจะต้องไปออกจากไอ้สิ่งที่ท่านติดอยู่ นี่แหละครับ ผมก็ไม่มีอะไรพูดก็มีแค่นี้จริงๆครับว่าลองเปิดใจ เข้ามา จับธาตุรู้ให้ได้อย่างที่อาจารย์สมหวังพยายามถ่ายทอดมาให้พวกเราเจอ แล้วผมว่าพวกเราจะประสบผลสำเร็จในการประพฤติในการ เข้าใจธรรมแจ่มแจ้งในธรรมและพาตัวเองพ้นสังสารวัฏได้ครับผมมีแค่นี้แหละครับ
ครับครับก็ก็ขอบคุณมาก <coughs> ขอบคุณมากนะครับ ที่เอ่อช่วยช่วยมาแชร์นะครับ
ครับผม
เพราะว่า เอ่อแต่ละคนเนี่ยที่เห็นสภาวะพวกเนี้ยจะจะรู้เห็นเหมือนกันหมด นะฮะสิบคนที่แล้วเนี่ยก็เห็นแบบนี้ ถ้าสิบคนมาพูดเนี่ย คือจะพูดสิ่งเดียวกันเลยนะครับ ว่าเขาเห็นยังไงอะไรยังไง เพราะว่าสภาวะไอ้ไอ้ตัวเนี้ยถ้าเกิดเห็นแล้วเนี่ย นะครับใครจะมาหลอกอะไรเนี่ยมันมันหลอกไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นภาวะที่พอเราไปถึงแล้วเนี่ยมันจะรู้แจ้งเห็นจริงทุกคนนะครับ แล้วก็ไอ้เรื่องเรื่องเกี่ยวกับการปฏิบัติเนี่ย ที่เราบอกว่ายากจังเลยยากจังเลยเนี่ยที่จริงมันไม่ใช่นะครับมันแค่เปลี่ยนความเห็นเท่านั้นเอง นะครับนี่คือคือของของอ่าเนี่ยของของพี่คนนี้นะฮะก็นะฮะก็เป็นบทพิสูจน์นะครับ ว่าไอ้ธรรมะเนี่ย มันไม่ใช่ของยาก ใช้เวลาเพียงไม่ไม่ถึงเนี่ยพบพบผมในครั้งแรกเนี่ยจนถึงวันนี้ยังไม่ถึงสองอาทิตย์ดีเลยเนี่ย เห็นสภาวะของพระนิพพานแล้ว
ไม่ถึงสิบวัน
ก็เลย เออก็เลยอยากอยากจะเขาเรียกว่าอยากเออเขาเรียกว่าคือพวกเราได้ได้ข้อมูลว่ามาว่าการปฏิบัติมันต้องยากต้องเดินเดินเยอะๆนั่งเยอะๆที่จริงมันไอการปฏิบัติเนี่ยมันเป็นเป็นการแก้ความเห็นมากกว่า ถ้าเราเห็นถูกเนี่ยจะไปได้ง่าย แต่ถ้าเกิดเราเห็นผิดนะ
ครับ
มันก็จะไปไปยากนะครับ เพราะว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านตรัสกับพระ
ครับ
พระสาวกของท่านเนี่ยมันใช้เวลาไม่เยอะ บางองค์ก็ใช้เวลาแค่ไม่ไม่กี่ชั่วโมงนะฮะก็บรรลุเลย บางองค์ก็อาจจะเป็นวันบางองค์อ่ะสองสองสองวัน แต่ทุกองค์เนี่ยเป็นอะไรที่บรรลุง่ายๆ แต่เนื่องจากว่าในในยุคเรามันมีการปรับปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะฮะแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยตามตามตามเขาเรียกว่ายุคสมัยเนี่ย แล้วมันเขาเรียกว่ามันไม่ไม่เหมือนกับสมัยของท่านนะนะมันก็เลยทำให้การ
ครับ
การเข้าถึงธรรมยากนะครับ ก็เลย
ครับผม
เนี่ยก็เลยอยากให้พี่เนี่ยลองเชิญชวนเพื่อนๆสมาชิกนิดนึงว่า ในการที่ว่าจะรู้เห็นแบบพี่ต้องทำยังไงบ้างขอทบทวนอีกทีนะครับ
ครับ คือถ้า เราต้องเปิดใจนะฮะตอนแรกๆให้เราเปิดใจอย่าหาข้อแย้งนะครับ คือทำใจสบายๆนี่แหละฮะฟังธรรมของอาจารย์ว่าอาจารย์สอนอะไร ซึ่งกับผมเนี่ยก็ฟังอาจารย์แล้วก็มีความรู้สึกว่าอาจารย์จะสอนเน้นเรื่องการเรื่องของธาตุรู้ ซึ่งตอนนี้ การสอนเรื่องธาตุรู้ก็มีหลายๆคนสอน คราวนี้เราจะเข้าใจจากคนไหนได้สำหรับกับผมผมเข้าใจจากอาจารย์สมหวัง ว่าธาตุรู้มันเป็นยังไง วิญญาณรู้มันเป็นยังไง
อืม
มันอ่ามันมีสองรู้อยู่วิญญาณรู้กับธาตุรู้เนี่ยฮะ
อืม
แล้ววิญญาณรู้ทั้งหลายเนี่ยซึ่งในความรู้สึกของผมเนี่ย บางทีเราก็สับสนว่ามันเป็นตัวไหน อ่าซึ่ง มันก็มันคล้ายๆสำหรับกับผมนะครับผมจะใช้คำว่าระบบประสาทเมื่อตากระทบรูปมันจะมีประสาทรู้อยู่ผมจะใช้คำพูดตรงนี้เพื่อเป็นการเข้าใจให้ตัวเอง คราวนี้ไอ้ตัวธาตุรู้เนี่ยมันจะอยู่ข้างหลังระบบพวกนี้ ทั้งๆที่ไอ้พวกนี้มันดับไปแล้ว อย่างเช่น เพื่อนๆได้ยินเสียงอย่างเงี้ยฮะเสียงมันดับไปแล้วแต่ทำไมมันยังมีไอ้ตัวรู้อยู่อีกตัวหนึ่งมันเห็นตั้งแต่มีเสียงแล้วมันเห็นตั้งแต่ไม่มีเสียงแล้วมันเห็นมีเสียงข้างใหม่ไอ้ตัวนี้มันก็ไม่ดับตามไอ้ตัวนี้แหละฮะธาตุรู้ที่อาจารย์ สมหวังพยายามชี้ให้เราถ้าเราจับธาตุรู้ได้ซึ่งกับผมก็ว่าถามอาจารย์อาจารย์บอกถ้าจับตัวนี้ได้ตัวนี้เที่ยงให้จับตัวนี้ได้อยู่กับตัวนี้ให้ได้ก่อน ส่วนตัวอื่นค่อยเรียนรู้ทีหลังก็ได้เพราะตัวนี้แหละครับตัวสำคัญเป็นกุญแจสำคัญ ขอให้เพื่อนเพื่อนๆที่อยากพ้นวัฏฏะนะครับเขาคล้ายกับว่าดังนี้นะฮะ ลองเปิดใจ เข้าไปฟัง อย่าแย้ง ติดขัดให้โทรถามอาจารย์เพราะอาจารย์เขาก็ให้เบอร์โทรศัพท์ไปแล้ว ติดขัดถามนะครับ ว่าเราเข้าใจถูกไหมอย่าตีความเอาเอง แล้วผมว่าการประพฤติปฏิบัติของเราเนี่ยเราเปลี่ยนมุมมองซะอย่าไปคิดว่ามันยากมันยากเพราะเราไปเจอคนที่สอนแบบยากๆวันนี้เราเจอคนที่สอนแบบไม่ยากง่ายๆและตัวท่านก็เข้าใจธรรมถึงธรรม แล้วก็มี ตัวอย่างมาเป็นลายที่สิบลายที่เก้าลายที่แปดสารพัดลาย มาให้เราเห็นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย ขอให้ท่านเปิดใจ และ ขยันถามสักนิดหนึ่งอาจารย์เขาคงไม่รำคาญหรอกเพราะท่านก็จะแต่ตอบแทนคุณศาสนา แล้วท่านจะ ถึงเข้าใจ ธรรมและสมหวังนะครับผมคิดว่าแค่นี้ก็คงพอจะสื่อสื่อให้พวกพี่ๆน้องๆที่อยากพ้นวัฏฏะได้นะครับ ครับขอบคุณมากครับ
ก็ขอบคุณพี่มากนะครับต้องขอบคุณมากเลยนะครับก็สำหรับพี่นะครับก็ยินดีนะครับต้อนรับเรือของเราเรือยังว่างอยู่นะครับของพี่เป็นคนที่สิบเอ็ดแล้วเนาะ
ครับผม
ที่จะพ้นไปจากวัฏสงสารข้ามไปฝั่งพระนิพพานด้วยกันเนาะ
ครับขอบคุณมากครับ ครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ครับขอขอบคุณมากครับ
ครับผมกราบขอบคุณอีกครั้งครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ